Park เนี่ยมันกำลังจะโดนทุบแล้วพวกผมเลยต้องรีบมาเล่นกันถ้าทุบไปก็ไม่มีที่เล่นแบบความ local อะไรอย่างงี้ละน่าเสียดายที่ park กำลังไม่มีให้เราเล่นแล้ว สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะจ๊ะคอนเทนต์ของเราเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากมาชม park กันเหมือนเดิมซึ่งตอนนี้เรากำลังไป park ที่ชื่อว่า RK DIY Skateboard หกเก้า ถูกปะ เออนั่นแหละตอนนี้ park เขากำลังมีแบบการจัดงานก็คือเป็นงานแบบฮาโลวีนอะไรสักอย่าง
เฮ้ยมันก็เดินช้าๆดีเลย
เฮ้ย
ไอ้เฮียเนี่ยมันเร่งมาไม่รู้
อ่ะเดินช้า
ตากล้องตากล้องมันถอยหลังไม่ไหวเลย
ตอนนี้เราอยู่ฝั่งตรงข้ามของ park ซึ่งเราต้องมาจอดรถฝั่งนี้เพราะว่าตรงฝั่งนู้นน่ะรถมันเต็มเราเลยต้องมาจอดฝั่งนี้ซึ่งตอนนี้เราก็จะข้ามสะพานลอยตรงนี้ นี่สะพานลอยนี่เพื่อข้ามไป park เนื้อหาวันนี้เรายังไม่ได้ fix ว่ามันจะเป็นยังไงนะก็เดี๋ยวไปดูที่ park เนี่ยมันน่าจะมีคอนเทนต์อะไรให้ทำระหว่างถ่าย
แต่กูโดนรถชนก่อนนั่นแหละคอนเทนต์แรกอะ
ไปไปไป คอนเทนต์แรก
คอนเทนต์แรกคือกูโดนรถชนก่อนเลย
ตอนนี้ผมกำลังจะถึงที่ park แล้วตอนนี้เราก็อยู่แบบข้างๆระหว่างที่เดินไปแต่ต้องขอบอกทุกคนก่อนนะครับว่า park เนี่ยมันกำลังจะโดนทุบแล้วพวกผมเลยต้องรีบมาเล่นกันถ้าทุบไปก็ไม่มีที่เล่นแบบความ local อะไรอย่างงี้แล้วน่าเสียดายที่ park กำลังไม่มีให้เราเล่นแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ใน park นะครับซึ่งเพลงค่อนข้างดังผมต้องพูดให้แบบเสียงดังเพื่อจะกลบเสียงเพลงไม่งั้นเดี๋ยวผมติดลิขสิทธิ์ก็ตอนนี้คนก็มาหลากหลายนะก็จริงๆวันปกติคนก็มีบางวันที่แบบคนประมาณนี้แต่อันนี้มันเพิ่งแบบบ่ายสามกว่า
มี แต่ว่ามีอีเวนต์นั่นแหละ
เออวันนี้มันมีอีเวนต์แต่ตอนนี้บ่ายสามกว่าน่าจะมีคนมาอีกไปรอดูกันว่าจะมีอะไรทำบ้างในวันนี้
Run it. I can't take no loss. Huh. I don't even know what it costs. Huh. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. I can't take no loss. Yeah. I don't even know what it costs. Yeah. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. Yeah. Run it. Run it. Oh, I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah.
ตรงนี้เป็นกิจกรรมที่เขาแข่ง เขาเรียกอะไร best trick ป่ะไม่รู้ว่า
เออ
แบบ เนี่ยใครเตะท่าลงเขาเรียก fun block ตรงเนี้ยได้แบบเท่ๆก็จะได้แบบของรางวัลที่ อ้าวของรางวัลหาย
นี่นี่ของรางวัลอยู่นี่
เอาของรางวัลอยู่นี่ของรางวัลอยู่นี่ นี่ก็จะเป็นโฆษกประจำงานครับอันนี้ โฆษกหลักประจำ อาร์ เค หกเก้า แล้วตอนนี้แบบเด็กโหดโคตรเยอะเราไม่รู้จะเล่นอะไรเลยเพราะเราเตะเป็นอยู่ท่าเดียว
โอ้
ตอนนี้คนก็ค่อยๆทยอยมานี่แบบเรามาเร็วด้วย
เขามีกิจกรรมเดี๋ยวเราคงไม่ได้เล่นแล้วมั้งเพราะว่าแก่แล้วลงกิจกรรมอะไรเขาไม่ได้เดี๋ยวดูคนอื่นเล่นเอาแล้วกัน
เดี๋ยวแจกตังค์นะเอ้า
เอ้านี่แจกตังค์ด้วยเหรอ
เอาเอาไปเลยไม่แจกไม่ได้
ไม่รวยตอนไหนวะเนี่ย
ไม่ได้ตังค์
ก็อาจจะมีคลิป เอ เค ของพวกเราเล่นกันเอง
ได้เดี๋ยวเราไป
เอาอีกแล้วคลิปเอสเคอีกแล้ว
เราไม่ได้ถ่ายเราไปแล้วอ่ะ
เออว่ะ
อาจจะมีคลิป เอ เค เพราะว่าเราไม่ได้ออกกล้องเลยแต่ว่าเดี๋ยว insert คนอื่นเพราะคนเก่งเยอะมากแบบตอนนี้เหมือนแบบรวมโปรแบบคนไทยอ่ะ
เราเนี่ย รวมปีศาจอะ
ก็ทีมชาติก็มาเกือบครึ่งหมู่บ้านแล้วเมื่อกี้คลิปนี้น่าจะมีคนเก่งเยอะกว่าคลิปแล้วคลิปแล้วมีแต่พวกเรากาก
เอออันนี้ก็มาเน้นถ่ายคนอื่นส่วนเราก็นั่งพูดอย่างเดียว
เออไม่ไม่ไหวเล่นไม่ออกคนแก่
เขาเรียกว่าไอ้นี่เขาเรียกว่ามามาเก็บบรรยากาศความสนุกของวันนี้ครับ
กิจกรรมมันมีกิจกรรมพอดีไง
อ่าวันนี้มีกิจกรรมวันฮาโลวีนพอดีแล้วมาเก็บบรรยากาศความสนุกนะครับไม่จำเป็นต้องเก่งนะมาเล่นเนี่ยแค่ชอบสเก็ตแล้วก็เล่นลงเล่นแบบท่าที่เราชอบก็พอ
เพราะที่นี่ feel ดีอะเนาะที่นี่ feel แบบ feel แบบเมืองนอกอะ
ได้แบบ
park เนี้ยดูดิ
นี่มีโปรสเก็ตต่างชาติอะไรก็มาถ่ายที่นี่แบบเยอะมากแบบมันเป็น park ที่แบบผู้เล่นสร้างกันเองแล้วมันดูแบบดูเท่อะไรเงี้ย
feel feel นอกอะ
เออมัน
feel แบบไม่ใช่เมืองนอกนะบ้านนอกอะเอา
เอา
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
นอกคลองนา
เมืองนอก เมืองนอกเมืองนอก
feel แบบซานอะ feel ซานอะ
ร้านไหนวะ
ซานเมืองอะ feel ซานเมืองอะ
เอาเอา เอา
โมโคตรเก่าอะ
มาทำอะไรกัน
มาศึกศักดิ์ศรีเลยเขาเรียก
ศึกศักดิ์ศรีทำอะไรอ่ะ
เตะเตะท่าแข่งกันแต่ผมไม่ได้ผมเจ็บมือนี่ขออ้างหน่อย
ขออ้างหน่อยก็เลยจะเป็นตากล้อง
เออถ่ายอย่างเดียวเพราะเล่นไม่ไหวสเก็ตใช้ตีเล่นนะแต่เจ็บมือก็เลยเล่นไม่ได้
ก็ที่มาถ่ายเนี่ยว่าเราไม่รู้ว่าเราจะไปเล่นอะไรมันคนคนเยอะก็เลย
คนมันเยอะ
มาเล่นสเก็ตเกมกันหน่อย
เขามีกิจกรรมไงก็แบบแจกของแจกอะไรเตะท่าแข่งกันเราไม่อยากไปเอาของแบบนี่ไง
อืม
เราแบบรวยแล้ว
กาก ก็คือไม่ได้รางวัลหรอกไปเล่นนะเพราะคือกาก
เขาแข่งกันอยู่ฝั่งนู้นส่วนเราก็แอบมาเล่นตรงนี้มุมฝึกซ้อมเหมือนเดิม
เราก็จะสเก็ตเกมกันเอง
เราก็จะมีมุมแบบว่าแอบฝึกทุกทุกวันทุกคลิปอะไรอย่างเงี้ย
เออฝึก อืม
ตรงนี้ก็โล่งๆเลยแบบสนามนี้มันค่อนข้างแบบเปิดกว้าง
อืม
นี่มีกีฬาอื่นด้วยนะแบบเตะตะกร้อใช่ไหมเออเขามีเตะตะกร้อกันสนามในกีฬาก็หลากหลายอ่ะแล้วไอ้ที่ไอ้ที่ผมพูดไว้ต้นคลิปที่บอกว่าจะทุบ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็
park เนี่ยจริงๆตอนแรกเขามีประกาศว่าจะมีคนมาทุบอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้มันดำเนินการอะไรเรียบร้อยแล้วว่าแบบ park นี้แบบได้อยู่ต่ออาจจะแบบปรับปรุงให้ดีขึ้น ก็มีผู้ว่าชัชชาติเลยนะแบบมานั่งคุยอะไรเงี้ยเราจะเล่นกันเลยไหม
อืม เล่นกันโซนเนี้ย
ได้
เล่นอะไรอะ
เขาเรียกสเก็ตเกมมันจะเป็นการแบบเตะท่าแข่งกันเกมจะเล่นประมาณแบบว่าจะมีชีวิตห้าชีวิตก็คือเป็นคำย่อของสเก็ตเลย S
S K
A อะไรวะ
A T E
S K A T เออใครตายครบห้าตัวเมื่อไหร่ก็ถือว่าแพ้แต่อาจจะถ่ายเป็นแค่ insert ไม่ได้เก็บอะไรมากมายเพราะว่า
เดี๋ยวมันจะยาว
มันใช่มันค่อนข้างนานเตะเป็นชั่วโมงเลยห้าตัวนะก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้ดู insert กันมาเยอะแล้วที่ผมถ่ายไม่รู้เยอะหรือเปล่าแต่ถือว่ามีอะไรดู <laughs> ก็แหละเดี๋ยวไปไปเล่นกันก่อนเดี๋ยวไปเล่นกัน
เราเล่นมาแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ปะได้ปะ
เฮ้ย
ได้ปะได้ไหม
ได้เลย
อ่า อ่าเอา
นี่แหละ
กูออกแต่ดำอยู่แล้วไง อ่ะ
อ่า
อ่ะ อ่ะที่โหลที่โหลเหมือนเดิมกู
ที่โหลก็ถ่ายไป
เปิดท่าเบาๆนะ เอ้ย
นอรี่อ่ะ
ถือว่าคุยกันได้อยู่ท่านี้ อ๋อ มึงสะดุดอะไรไหม อ่าเตะท่ากันไปน้องๆ เออ ป๊อปเหรอป๊อปเหรอเตะป๊อปใช่ไหม อ่ะกูฝากกล้องกัน
เย้
ตอนนี้ก็เราเราแพ้แล้วแพ้ทั้งตี้เลยตอนนี้เหลือตัวแทนหมู่บ้านคนเดียว ถ้ามันแพ้นี่เราเสียหน้าเลยนะไปชวนเขาเล่นนะ
อ่าสะดุดสะดุดสะดุดเม็ด
จบแล้วจบแล้ว มาตรงนี้จบแล้ว โอ้ตัวแทนหมู่บ้านเลย
เอ้ยโอ้โหตัวแทนหมู่บ้านผมต้องอย่างนี้ครับ
นี่ถ้าไม่มีมันนี่เราอับอายมีอะไรจะพูดกับพ่อไหมครับ
เหนื่อยกูพูดคนเดียวได้กูเหนื่อย
เหนื่อย เย้ สมกับที่เป็นตัวแทนหมู่บ้านเลยครับ
ไม่ผิดหวัง
รู้จักลุยส์โมล่าปะ
ตอนนี้ก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วยังเล่นกันไม่เสร็จเลย แข่งกันนานนิดนึงนะครับสเก็ตเกม นี่แต่ตัวแทนหมู่บ้านเรา สู้อยู่เอ้ยเมื่อกี้ท่าอะไร
สวิตช์ฟอนต์ไซด์
เฮ้ย สมก็เป็นตัวแทน เฮ้ยไอ้ฟองมันโดนเปิดก่อนว่ะ เฮ้ย มันได้อยู่อ่ะตัวแทนเอาจริงได้แล้วเอาจริงได้แล้ว
เดี๋ยวคนเดียวเอาจริงนะ
เออเอาจริงเลย เฮ้ย เฮ้ยเอาจริงได้แล้ว โอ้ยโอ้จบแล้ว
เหี้ยเอ้ยตีนมืด
อันนี้คือเราแพ้ยกตีเลยนะยังไม่ได้เอาจริงยังไม่ได้เอาจริง
ยังไม่เอาจริงยังไม่ได้เปิดเลยพวกมึงสักคนอ่ะ
ตอนนี้ครับแพ้ยกตี้ไปเรียบร้อยครับตอนนี้
ยังไม่ได้ยังไม่ได้เปิดท่าที่ตัวเองเตะได้เลย
เปิดสักคนเลย
ตี้เรายังไม่มีใครได้เปิดสักท่าเลยครับ
มีแต่กูเลย
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนคลิปในวันนี้หวังว่าจะสนุกกันไม่มากก็น้อยนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็อาจจะต้องอัดเสียงปิดคลิปนิดนึงเพราะว่าลืมถ่ายไว้เพราะว่าวันที่ไปเนี่ยเหนื่อยกันมากเลยก็ถ่ายเสร็จเนี่ยเราก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันต่อแล้วก็กลับบ้านแล้วก็ลืมหยิบกล้องไปถ่ายก็เลยโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพากย์เสียงเพื่อปิดคลิปนี้แล้วกัน บรรยากาศในงานเนี่ยก็ดูน่าสนุกสนานกันมากเลยครับซึ่งวันที่ไปเนี่ยผมเล่นไม่ไหวเพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยกับผมก็เลยแบบเจ็บตัวไม่กล้าเล่นรุนแรงก็ได้แต่เก็บบรรยากาศพี่ๆน้องๆมาเล่นกันแค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับและต้องขอบอกเลยว่างานนี้สนุกมากผมไม่ได้ไปงานสเก็ตบอร์ดมาค่อนข้างนานแล้วการไปครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนแบบย้อนวันวานที่เมื่อก่อนผมกับเพื่อนเนี่ยออกไปงานสเก็ตอะไรกันบ่อยอย่าง Go Skate Day หลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยพวกผมก็ไม่ได้ไปกันเลยเหมือนงานนี้ทำให้ผมได้กลับมาแบบรวมตัวกับเพื่อนอีกครั้งแต่อาจจะยังไม่ครบทุกคนยังถือว่าได้เล่นสเก็ตด้วยกันอีกก็เป็นอะไรที่สนุกมากครับหวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปผมนะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ไม่เล่นแล้วคือนั่งดูใช่ไหม
อุ้ย ไม่ทันแล้วจอนเตะลง
จอมเตะลอย
จอนจอนวิกอะ
เฮ้ย มาได้ไงวะ
อันนี้เขาเล่นเบสทิกใช่ไหมเดี๋ยวว่าจะไปเล่นอยู่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองดู
ใช่ เอาเลยเลย
ซ้อมซ้อมที่พื้นก่อน
อ่าไหนไหนลอง
ว่าจะไปเล่นว่าจะไปเล่น ไม่เล่นละไม่
เออนั่งนั่งเลยอ่ะ
นั่งดีกว่า
นั่งเลย
ไม่เล่นละ
ให้เขาเล่นไหม
ว่ากูนั่งดีกว่า เฮ้ยจะจะโดด step เหรออันนี้อันนี้คือมาวัดใช่ป่ะ
ไม่ไหวแล้ววัดลายเดี๋ยวโดดข้ามอันนี้แล้วลงไปข้างล่าง
อันนี้ จะ ollie ข้ามอันนี้ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยววัดก่อนใช่ไหม มึงวัดก่อนใช่ไหมเฮ้ยอะไร
โอ้ยโอ้ยนี่ไม่ควรไปวัดไปก่อน
อุ้ย คือลงลงไปนี่เหรอลงหญ้าเหรอคือว่าแวะแวะไกล
ข้ามสายไฟด้วยนะ
อ๋อได้ดิ
ว่า ว่าเราไร้สาระกันนะ
kick kick kickflip ใช่ไหม You are my special ตื้อตื้อเฮ้ยแม่งเหมือนแม่งเหมือนเพลงเพลงในจูจูสึเลยดูดิภาพพวกมึงเดินอ่ะ
เช็คกระจกรถด้วยนะ
เชี่ย โกโจ ดิมันแบบส้มๆอ่ะ You are my special